รีวิวนี้สำหรับคนที่กินนมแล้วมีอาการท้องอืดท้องเสียนะคะ 5 ยี่ห้อนมกล่องแลคโตสฟรีเพื่อคนแพ้นมแพ้แลคโตสโดยเฉพาะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเช็คเรตติ้งนะ บอกไปแล้วนะคะว่าวันนี้หม่องจะมารีวิวนมกล่องสำหรับคนที่ทานนมแล้วมีอาการท้องอืดท้องเสีย นั่นก็คือคนที่พร่องเอนไซม์แลคเตสเพื่อใช้ย่อยแลคโตสที่อยู่ในนมนั่นเองนะคะเดี๋ยวแต่ก่อนจะเข้าสู่รีวิวนะคะ เรามีกิจกรรมที่มาแจกของรางวัลสำหรับแฟนตัวยงเช่นเคยสำหรับช่วงเช็คเรตติ้งนะ อาทิตย์นี้แจกเป็น เซราวีนะคะเป็นโลชั่นแล้วก็ครีมบำรุงผิวนะสำหรับคนที่มีผิวแห้งผิวแพ้ง่ายต่างๆนานานะคะ ตัวนี้เอาอยู่นะคะแล้วก็แจกให้เป็นซีโนคอลลาเจนกล่องใหญ่ไปเลยนะคะ จะแจกแบบนี้คุณที่เป็นแฟนทาง YouTube ก็จะให้เป็น 1 รางวัลนะคะ คือทั้งเซราวีแล้วก็ซีโนนะคะในเซตเดียวกัน ส่วนคุณทาง Facebook นะ ก็จะให้เป็นรางวัลแบบนี้ก็คือให้เป็นเซราวีเหมือนกันคู่กับซีโนคอลลาเจนนะคะ มูลค่ารางวัลละประมาณ 2,000 บาทนะคะคุณก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเดี๋ยวบอกกติกาตอนท้ายคลิปอีกทีเนาะบางคนอาจจะสงสัยว่าบางคนเนี่ยที่ทานนมแล้วมีอาการท้องเสียเนี่ยหลังๆ น่าจะรู้แล้วแหละว่าเรามีภาวะที่เราจะไม่สามารถที่จะย่อยแลคโตสหรือน้ำตาลที่อยู่ในนมได้นะคะ แต่คุณหลายคนอาจจะสงสัยว่า แต่ก่อนเรากินนมได้แต่ทำไมช่วงนี้พอกินนมแล้วทำไมรู้สึกว่ามีอาการตลอดเลยนะคะสาเหตุเป็นแบบนี้ค่ะคุณปกติแล้วถ้าเรากินนมที่มีส่วนผสมของน้ำตาลแลคโตสเข้าไปเนี่ยค่ะจะถูกเอนไซม์ที่ผลิตจากผนังลำไส้เล็กที่ชื่อว่าแลคเตสเนี่ยทำหน้าที่มาย่อยแลคโตสที่อยู่ในนม แต่เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยค่ะเอนไซม์แลคเตสเนี่ยจะถูกผลิตน้อยลงนะทำให้แลคโตสที่อยู่ในนมบางส่วนเนี่ยไม่ถูกย่อย และถูกส่งต่อไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่จะเข้ามาย่อยน้ำตาลแลคโตสนี่แหละ จนทำให้เกิดการหมักบ่มนะเกิดเป็นแก๊สที่ลำไส้เล็ก บางคนมีอาการเรอ บางคนมีผายลม หรือว่ามีอาการท้องเสียหลังจากที่กินนมเข้าไปประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ วันนี้หม่องก็เลยจะมารีวิวนมที่เป็นแลคโตสฟรีหรือว่านมที่ปราศจากน้ำตาลแลคโตสทั้งหมด 5 ยี่ห้อนะคะคุณ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะน้องๆในทีม GURUCHECK ทุกคนเนี่ยรวมถึงตัวหม่องเองเนี่ยก็ชิมมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการโหวตแล้วด้วยว่าใครชอบรสไหนอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกจะเป็นของเมจินะคะ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รสนะเท่าที่หม่องเห็น ก็คือจะมีรสจืดที่หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่หม่องซื้อขวดใหญ่มา มีรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีกาแฟด้วย รสที่ได้รับการโหวตสำหรับชาวเราว่าอร่อยที่สุดก็คือรสนี้เลยค่ะ ติ๊งรสจืดนะ ก็ได้3เต็ม5คะแนนนะคะ ส่วนรองมาก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ส่วนกาแฟเนี่ยไม่มีใครโหวตนะ อาจจะเป็นเพราะว่าในออฟฟิศเองส่วนใหญ่ไม่มีใครทานกาแฟด้วยแหละ จุดเด่นของสูตรนี้เดี๋ยวมองพูดถึงเฉพาะสูตรที่ชอบแล้วกันเนาะ ก็คือโปรตีนเยอะวิตามินเยอะนะคะหวังว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากทานเป็นอาหารเช้าก็ได้นะ ในวันที่เร่งรีบเราอาจจะหาอาหารอย่างอื่นไม่ทันเนี่ยทานเป็นเช้าก็ยังพอได้อยู่ เพราะว่าคุณค่าทางอาหารก็ค่อนข้างโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่รสชาติกันนะคะ สำหรับรสจืดนะ ชิมแล้วนะ สำหรับหม่องมันไม่ได้จืดซะทีเดียวนะแต่เพราะปกติหม่องก็ไม่ได้ทานหวานด้วยแหละ มีความมันมีความหอมระดับหนึ่ง ใครที่ไม่ชอบหวานมากเนี่ยค่ะรสนี้โอเคคราวนี้ มาที่รสช็อกโกแลตกันตอนที่ซื้อเขาไม่ได้ให้หลอดมาก็เลยแบบอย่างนี้เลยแล้วกัน รสช็อกโกแลตนะคะ รสช็อกโกแลตเนี่ยดี ออกไปทาง ไมโลคล้ายๆนะมีความเข้มนิดๆนะคะหอมหวานกำลังดีต่อไปรสกาแฟค่ะ กลิ่นกาแฟหอมเลย คือกลิ่นกาแฟเนี่ยค่อนข้างโอเคแต่พอกินแล้วจริงๆอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าหวานมันเข้มข้นนะคะออกแนวจืดๆหน่อยๆแต่ถ้าคนชอบกาแฟที่ไม่ได้หวานมากก็น่าจะโอเค ซื้อมาไซส์อันนี้มันไซส์เท่าไหร่หมองไม่แน่ใจแต่ว่าหมองจำได้ว่าเคยซื้อไซส์200 ซีซีมาราคา40 บาทไม่ชัวร์ข้อมูลจริงๆให้ไปเช็คอีกทีเพราะว่าทำไมมันดูราคานี้มันอาจจะไม่ใช่นะคะใครรู้ราคาบอกมาหน่อยก็ได้นะหมองจำไม่ได้ละ สำหรับเมจินะคะหมองว่าทั้ง3สูตรเนี่ยใครที่ยังกำลังควบคุมน้ำหนักเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะรสจืดเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะน้ำตาลน้อยแต่ไขมันก็เยอะอยู่ส่วนอีก2รสที่เหลือทั้งกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะไขมันน้อยก็จริงแต่ว่าน้ำตาลก็ได้ปริมาณหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คุมน้ำหนักก็เอาไว้ก่อนเนาะต่อไปสูตรที่2กันค่ะสูตรที่2ก็คือ นมของแมคโนเลียนะ หน้าตาเป็นแบบนี้เท่าที่เห็นเนี่ยมองเห็นมี2รสนะคะก็จะเป็นรสวานิลานะแล้วส่วนอีกอันเนี่ยเป็นเปปเปอร์มินต์บาวก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะรสที่ได้รับการโหวตจากชาวเราว่าอร่อยก็คือรสนี้ค่ะ เป็นวานิลานะได้5 เต็ม 5เลยนะจุดเด่นของสูตรนี้ก็คือว่าเขาโปรตีนเยอะวิตามินเยอะแล้วก็แคลเซียมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะทานเป็นอาหารเช้าหมองว่าก็เหมาะนะคนที่อยากจะบำรุงกระดูกด้วยหมองว่าสูตรนี้ก็โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน เขย่าก่อน หอมวานิลา หอมหวานมันอะกำลังโอเคนะคะแต่ว่าไม่ได้หวานไปนะคราวนี้ มาที่รสช็อกโกแลตกันค่ะ ช็อกโกแลตเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องความเข้มของช็อกโกแลตอาจจะไม่สู้สูตรเมจิที่หมองรีวิวไปเมื่อสักครู่นะอาจจะไม่สู้สูตรนี้นะแต่ว่าสูตรเนี้ย ของแมคโนเลียเนี่ยเขาจะมีรสมิ้นท์ผสมมาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะแต่ว่าหวานระดับหนึ่งโอเคใช้ได้นะคะรสก็กลมกล่อมประมาณนึงใครที่ชอบแนวแบบช็อกโกแลตมิ้นท์ชอบอมลูกอมที่เป็นมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะปลื้มอยู่ยี่ห้อนี้ราคา85 บาทนะคะขนาดก็946 ซีซีกับ 1,000 ซีซีนะเยอะพอสมควรเลยสำหรับคุณที่ต้องการจะลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักเนี่ยค่ะทั้ง2สูตรก็หม่องก็มองว่ายังไม่เหมาะเพราะว่าน้ำตาลไขมันก็พอสมควรเลยต่อไปมาที่ยี่ห้อที่3กันเลยนะคะก็คือ mmilk ค่ะเป็นสูตรพาสเจอไรส์นะคะ mmilk อ่ะจริงๆเขาจะมีหลายแบบนะคุณอันนี้เป็นพาสเจอไรส์ที่เป็นลายจุดนะคะรสจืดสีที่ได้รับการโหวตจากชาวเราว่าอร่อยที่สุดก็ให้สีนี้เลยค่ะ ก็คือสีดำลายจุดนะคือสำหรับสูตรนี้นะคะเขามีโปรตีนวิตามินประมาณนึงแต่มองว่ามันก็ยังไม่ได้เยอะเท่ากับ2ยี่ห้อที่รีวิวมานะถ้ามองว่าอยากได้คุณค่าทางโภชนาการแล้วก็จะทานเป็นอาหารมื้อเช้าอย่างเงี้ยค่ะหมองแนะนำให้ลอง2ยี่ห้อแรกก่อนนะคะคราวนี้เรามาชิมกันนะก็เดี๋ยวชิมรสลายจุดสีดำนะคะเป็นรสจืดแล้วก็แต่ชอบมากเลยเขาทำดีตรงที่ตรงจุกที่อยู่ด้านในเลยค่ะเขามีที่ให้เกี่ยวแล้วก็ดึงด้วยแบบเนี้ยดึงง่ายนะคะ คือเขาเป็นรสจืดก็จริงแต่ว่ามีความหวานปลายลิ้นแล้วก็ ไม่ถึงขั้นจืดแล้วจางไปเลยอ่ะมีมันนิดๆ ใช้ได้นะคะอร่อยหอมส่วนอีกสีค่ะฟ้าจุดนะ เห็นไหมเนี่ยดึงง่ายมากเลยดี อันนี้ เขาก็เคลมว่าเป็นแบบจืดแล้วก็ไขมันต่ำนะคะเพราะฉะนั้นรสมันก็จะไม่ได้ออกมันเท่ากับสีดำนะแต่ความหอมอะไรก็ใกล้เคียงกัน ก็คือจืดหอมแต่ว่า ไม่ได้มันนะคะราคาหม่องซื้อ40 บาทนะอันนี้จะไซส์ไม่ใหญ่นะคะ180 ซีซีสำหรับคุณที่อยากจะคุมน้ำหนักหม่องแนะนำเป็นสูตรสีฟ้าเลยคือแบบโอเคไขมันต่ำน้ำตาลต่ำนะคะทานได้แล้วก็ยังได้แบบโภชนาการอยู่ก็คือวิตามินโปรตีนก็ยังพอได้อยู่นะคะต่อไปสูตรที่4ค่ะสูตรที่4ก็จะเป็นสูตรนี้นะ ยังเป็น mmilk อยู่นะคะคือ mmilk เนี่ยเขามีหลายรสหลายสูตรมากแล้วคุณอันนี้ก็จะเป็น mmilk พาสเจอไรส์เหมือนกันนะคะมี2สีนะก็คือสีฟ้าแล้วก็สีเขียวสีที่ได้รับการโหวตจากชาวเราว่าอร่อยที่สุดก็คือสีเขียวค่ะ อันนี้ได้4เต็ม5คะแนนนะจริงๆสีฟ้ามีคนโหวตให้1คนนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือวิตามินก็เยอะ โปรตีนก็เยอะ ความพิเศษก็คือว่ามีโอเมก้า 369 เข้ามาด้วยนะคะคุณ คนที่เร่งรีบสามารถทานเป็นอาหารเช้าได้ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะบำรุงสมองสำหรับวัยทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้รวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวอย่างผู้สูงอายุนะ ที่มีปัญหาพวกโรคของระบบหลอดเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ ความดันโลหิตสูงหวังว่าจริงๆก็เหมาะนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ ทีละสีกัน เอาสีเขียวก่อนนะ นี้ขวดนี้มองเปิดชิมแล้วนะคะ แต่ว่าแช่เย็นไว้ มันเป็นพาสเจอไรส์นะคะ ต้องแช่เย็น ของ mmilk เนี่ยนมเขาค่อนข้างหอมนะคุณ มองว่าคล้ายกับลายจุดสีดำเลยอะก็คือมีความหอมหวาน นิดๆหวานไม่เยอะนะ ที่ปลายลิ้นนะคะ แค่นั้นเอง เพราะว่ายังไงเขาก็ยังเป็นรสจืดอยู่ ส่วนสีฟ้า นะ สีฟ้าคือนมเปรี้ยวอ่ะ เป็นนมโยเกิร์ตนะคะ แต่เปรี้ยวแบบไม่หวานมากอะค่ะ สำหรับคนที่ไม่กินหวาน แล้วก็รสเปรี้ยวก็กลมกล่อมนะ หมองว่าได้ประมาณนึงเลย แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวโดดก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่หวานไง มันไม่มัน ไม่หวานไม่มัน ก็อาจจะดูเปรี้ยวโดดออกมาหน่อย แต่สำหรับหมองมองว่าทานได้นะคะ ราคา 66 บาทนะคะ ไซส์ 430 ซีซีค่ะ คนที่อยากคุมน้ำหนักมองแนะนำเป็นสูตรสีฟ้านะ รสโยเกิร์ตเนี่ยนะคะ คือเขาจะไขมันต่ำน้ำตาลต่ำ แต่ว่าคุณค่าทางอาหารก็ยังโอเคอยู่นะคะ ต่อไปสูตรที่ 5 ค่ะ ก็คือไทยเดนมาร์กนะ ยี่ห้อเนี้ยที่มองเห็นมีแค่รสเดียวนะคะ ก็จะเป็นกล่องที่แบบหน้ากล่องเขาจะมีสีทองปนๆแบบนี้ แต่ทุกคนกินก็คือว่าให้ 5 คะแนนเต็มอยู่นะ ทุกคนกินแล้วก็รู้สึกอร่อยนะคะ ชอบ ก่อนจะชิม เดี๋ยวมองบอกประโยชน์นิดนึงนะคะ โปรตีนวิตามินเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคะ กินเป็นอาหารเช้าได้นะ ก็เขาเคลมมาว่าไม่มีส่วนผสมของนมผงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นรสจืดนะคะคุณ เขาจะมีความหอม แล้วก็ไทยเดนมาร์กเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาเนาะ คนที่ชอบกินไทยเดนมาร์กเนี่ยน่าจะชอบ เพราะว่าเขายังคงกลิ่น ความเป็นนมวัวอยู่อะ หอม หวานปลายลิ้นหน่อยๆนะคะ เพราะว่าหวานปลายลิ้นหน่อยๆ แล้วก็มีมันนิดๆ ไซส์นี้ 200 ซีซีนะคะ คุณหมองซื้อมาแพ็คหนึ่งมันจะมี 3 กล่อง 52 บาท 50 สตางค์ ก็ตกกล่องละประมาณ 14 บาทนะคะ คนที่ต้องการจะคุมน้ำหนักเนี่ยหมองยังไม่แนะนำนะคุณ เพราะว่าถึงจะเป็นรสจืดแต่ไขมันเขาก็ยังมีประมาณหนึ่งอยู่นะคะ แนะนำให้ไปกิน mmilk ทั้งที่เป็นลายจุดสีฟ้าแบบนี้นะสำหรับคนที่อยากคุมน้ำหนักนะ หรือจะเป็น mmilk ที่เป็นขวดสีฟ้าเลยอันนี้ก็ได้นะคะ โอเคจบแล้วนะคะสำหรับการที่ลองนมแลคโตสฟรีทุกรสชาตินะเดี๋ยววันนี้หม่องจะสรุปนิดนึงนะคะว่าเท่าที่หม่องแล้วก็น้องๆเนี่ยลองกันมาเนี่ยเราชอบสูตรไหนมากที่สุดสูตรที่ได้รับการโหวตว่าอร่อยที่สุดในวันนี้ที่รีวิวมาก็คือสูตรนี้ค่ะ แมคโนเลียนะที่เป็นรสวานิลานะคะคุณอันนี้ให้ไป3คะแนนเต็ม5คะแนนนะชิมทั้งหมด5คนนะคะ คนที่โหวตก็จะมีหม่องมีน้องอู๋มีน้องพลอยนะ3คนที่ชอบรสนี้นะคะ แล้วก็ยังมีคนที่โหวตรสนี้นะก็คือ mmilk ลายจุดสีดำ <laughs> น้องกิ๊กชอบนะคะรสนี้นะ ส่วน mmilk สีฟ้าที่เป็นรสโยเกิร์ตก็มีคนโหวตเช่นกันนะคะนี่แวนโหวตนะน้องแวนชอบนะคะเป็นแนวโยเกิร์ตแบบจืดๆหน่อยนะก็สำหรับคุณที่มีปัญหาเรื่องการดื่มนมนะคะแล้วก็อาจจะมีการพร่องเอนไซม์แลคเตสนะคะก็อย่าลืมนะเลือกนมที่เป็นสูตรแลคโตสฟรีนะคะเวลาทานนมจะได้ไม่มีปัญหาเนาะสำหรับใครที่ชอบสูตรไหนอะไรไงก็อย่าลืมมาคุยกันนะคะก็สามารถที่จะเลือกได้เลยตามประโยชน์ที่จะได้รับนะคะแล้วก็ความชอบเนาะสำหรับของรางวัลที่จะแจกนะแจกเป็นซีโนคอลลาเจนแล้วก็เซราวีไปนะคะแจกให้2รางวัลคุณจาก YouTube 1 รางวัลแล้วก็คุณที่เป็นแฟนตัวยงที่ Facebook 1 รางวัลนะคะมูลค่ารางวัลละ 2,000 บาทนะคะคุณที่เป็นแฟนตัวยงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะแค่เป็นแฟนตัวยงหม่องแจกให้เลยทุกสัปดาห์แต่สำหรับคุณที่มาจากทาง YouTube นะหม่องขอให้คอมเมนต์ที่คลิปนี้หน่อยนะว่าเคยกินนมแลคโตสฟรียี่ห้ออะไรแล้วก็ชอบรสอะไรหรือไม่ใช่นมแลคโตสฟรีก็ได้นะคะสามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเป็นนมปกติทั่วไปได้เลยนะอย่าลืมทิ้งชื่อ Facebook ไว้ด้วยนะคะว่า Facebook ชื่ออะไรนะและคุณทาง YouTube อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook และเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะตอนประกาศผลรางวัลทีมงานจะตามเข้าไปดูอีกทีนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK สำหรับวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ